หมอปลายทำนาย คดีหลอกลวงค่อนประเทศ เผย นายกคนใหม่ หน้าขาว หน้าตึง หมอปลายพรายกระซิบ เปิดดวงประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ช่องแปด เตือนนรกบนดิน ไฟใหญ่ ยักษ์มีหนวดอาละวาด เผยโฉมนายกคนที่สามสิบ ลั่น ดวงปีนี้แรงมากเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา พระปาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์รายการคนดังนั่งเคลียร์ ช่องแปด ในประเด็นเปิดดวงประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเผยตอนหนึ่งว่า สิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ เรื่องยักษ์ ว่าจะมียักษ์มีหนวดหลอมแหลม ยักษ์อาจจะไปฉีดหน้าทำโบท็อกอะไรมาหน่อย ยักษ์สมัยใหม่ ถือปืน ถืออาวุธนิดหน่อยจะออกมาอาละวาด หาเรื่องออกมา มันน่าจะเหงา ออกมาแล้ว จะข้าวยากหมากแพงไหม มันแพงอยู่แล้ว มันจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมไหม จริงๆทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องยักษ์ตนนี้ เขาอาจจะมีจิตใจที่ดีขึ้น หรืออาจจะกลายเป็นยักษ์ใจดี เวลาส่องกระจกเห็นหน้าตัวเอง มีความสุขมากขึ้น เห็นมีพวกเข้ามาร่วมกลุ่มมากขึ้น เขาอาจจะใจดีจะมีเหตุร้ายแรงอะไรไหมในบ้านเมืองเราอีก เขาน่าจะออกมายืนมากขึ้นบนท้องถนน เพื่อป้องกัน เพื่ออยากให้เกิดความสุขสงบ เราจะผ่านพ้นด้วยดี ขอแค่ความใจเย็น ที่บอกจะมีของใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ๆคืออะไร หมอปลายตอบว่า สิ่งปลูกสร้าง การลงทุน ของใหญ่ สร้างอยู่ตามมุมเมือง ใหญ่จริงใหญ่จังจริงๆควรเป็นของพวกเรา ทำไมถึงไปเป็นของพวกเขา จะมีศูนย์การค้าใหญ่โตมาก แต่ไม่ใช่ของคนไทย จะมาสร้างในประเทศเราได้อย่างไร นี่คือปัญหา ประเทศอะไรย่อได้ไหม คงย่อไม่ได้ เป็นอาหารเผ็ดๆ ที่เราชอบกิน มีทั้งปิ้ง มีทั้งหม้อ พิจารณากันเอง ประเด็นของยานพาหนะสี่ล้อชนคน ภิกษุณีหมอปลายบอกว่าน่าจะเป็นล้อที่ใหญ่ หรือไม่ล้อก็ไม่ได้อยู่แค่ถนน หรือมีการชนแบบเยอะๆใหญ่ๆ ห้าสิบหกสิบ คันขึ้นไป เหมือนเกิดแล้ว แต่ไม่แน่ใจประเทศ หรือนอกประเทศ ส่วนไฟที่โล่งคืออัคคีภัยใหญ่โต เห็นที่ชายแดนประเทศเรา โรงแรมใหญ่โตมีไฟไหม้ไปแล้ว หมอปลายกล่าวว่า ยังเหลืออีกสอง จะเกิดไฟไหม้ใหญ่โตมโหฬารอีก จะเกิดอีก มีบ้านเราด้วย มีนอกบ้านเราด้วย ส่วนการป้องกัน หนึ่ง จากเหตุจงใจ อีกหนึ่งประเด็นมาจากภัยธรรมชาติ คนไทยปลอดภัย จะแคล้วคลาด ผ่านพ้นไปด้วยดี ส่วนระเบิดใต้น้ำ ใครจะทำสงครามใต้น้ำ ภิกษุณีหมอปลายบอกว่ามาจากข้างบนโยนลงข้างล่าง สะเทือนวงแหวน เคยนั่งแกะคำว่าวงแหวน เจอคำว่าวงแหวนไฟ เจอคำว่าการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ อาจจะไปอยู่แนวนั้น ถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกไหมในบ้านเมือง นอกจากเรื่องที่เล่านิทานไปแล้ว หมอปลายตอบว่า ปีนี้เป็นปีแห่งบุญกรรม ผลบุญกับผลกรรมจะออกมาให้เห็นในปีนี้ เพราะเราอยู่ในช่วงของนรกบนดิน เพราะฉะนั้น เรื่องของไฟ เรื่องที่อโคจร การทำทุกอย่างโดยไร้สติ และสิ่งที่เรียกว่าเสพติดจนมึนเมา จะทำให้เกิดเรื่องหนักๆ ส่วนสิ่งดีจะเกิดขึ้นบ้างไหม ภิกษุณีปลายกล่าวว่า สิ่งดีจริงๆมีเยอะ แต่ไม่เห็นข่าว มีเรื่องใหญ่ๆหนักๆ ต้นปีที่จะกล่าวกบข่าว เรื่องดีๆมีทั้งช่วยเหลือคน การได้รับตำแหน่ง การที่คนไทยไปสู่ต่างประเทศ ในองค์กรใหญ่ บุคลากรมีคุณภาพ ที่ควรมาให้ช่วยไทยเยอะๆ เราจะได้รับการช่วยเหลือจากต่างประเทศเยอะมาก เงินจากต่างประเทศเข้ามาสะพัดมากๆ ส่วนเรื่องนายกคนต่อไป หมอปลายกล่าวว่า ตอบยาก พูดจริงๆ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ พูดจริงๆยังไงก็ไม่เห็นหีบ เห็นแต่ยักษ์ออกมายืนตามสี่แยก อยากเลือกตั้ง แต่ยังไม่เห็น แต่เขาจะพยายามทำให้เป็นให้มี แต่มีในช่วงหนึ่งที่น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เราตื่นเต้นกันไปก่อน แล้วใจแป้วสักรอบหนึ่ง แต่ในที่สุดก็จะได้เลือกตั้ง เรื่องหน้าตาเดี๋ยวนี้ ศัลยกรรมก็ทำง่าย เห็นอะไรก็ขาวไปหมด หน้าขาว หน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้เป็นคน friendly มากๆ ชอบยกมือขึ้นสองข้าง แล้วเฮมีความสุขดีใจ เห็นแต่ภาพนี้ตลอดเลย พอมีคนเฮเข้ามาพักเขาหรอ อารมณ์นั้น ดูแลผิวพรรณหน้าตาดี จะดีขึ้นเยอะ รวยด้วยใช่ไหม รวยอยู่แล้ว อันนี้เล่านิทาน อย่าคิดเยอะ ทั้งนี้หมอปลายยังทิ้งท้ายด้วยว่า สิ่งที่น่าจะเกิดเร็วๆนี้ จะมีคดีความใหญ่โตมโหฬาร คนตามกันหนักหนามาก เสร็จแล้วอยู่ดีๆก็จะเงียบหายไป จะมีเรื่องของมหากาพย์ การหลอกลวงแบบรุนแรง มีความสูญเสียครึ่งประเทศ จากความเชื่อความศรัทธา และความหลงงมงายโดยขาดสติ ซึ่งข่าวจะมาเร็วๆนี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ